นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมมหาลาโภโชคะวันตัง เอหิจงมาธนะปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง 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 โอมมหาลาโภโช